สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตครับสำหรับใครท่านไหนที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนนะผ่านแอปThaiID ก่อนลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับผมทำอย่างไร ซึ่งมีกระบวนการไม่ยากนะครับเพื่อจะให้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะเที่ยวไทยคนละครึ่งได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับก็จะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปThaiID ก่อนนะนะครับทีนี้พูดถึงในเรื่องของโครงการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งภาคประชาชนนะนะครับซึ่ง ห้าแสน สิทธิ์ตอนนี้อัปเดตณวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับเช้านี้เนี่ย สิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม สิทธิ์ แยกเป็นเมืองหลักนะครับ สองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเอ็ด สิทธิ์เมืองรองนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบสอง สิทธิ์อ่ะอันนี้ก็ ยังเขาเรียกว่าคงเหลืออยู่ในปริมาณนะครับที่สูงเหมือนกันนะก็เดี๋ยวติดตามกันไปนะอย่างต่อเนื่องแล้วกันในเรื่องของการอัปเดตผู้ที่เขาเรียกว่าอยู่ภาคประชาชนที่ดำเนินการขอหรือว่าเข้าไปจองสิทธิ์สิ่งสำคัญก็คือการจองแล้วท่านต้องใช้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ใช้สิทธิ์ตรงนั้นยังไม่เกิดแน่นอนนะครับ เอาละทีนี้มาดูในเรื่องของวิธีการกันนะครับสำหรับในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับนะครับวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะนะครับก็มีการลงทะเบียนผ่านนะครับแอปพลิเคชัน Amazing Thailand ไปเนี่ยนะครับผมตามที่รายงานแจ้งจำนวนณปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับ คุณสมบัติตามที่แจ้งไปนะครับผมก็ต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะแล้วก็ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนด้วยนะครับและที่สำคัญจะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ThaiID ด้วยนะครับทีนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับการลงทะเบียนตามที่บอกไปเนี่ยนะครับผมนะก็จะผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand อันนี้หนึ่งแอป และที่สำคัญจะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ThaiID ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการนะครับผมนะลงทะเบียนผ่านนะครับผม Amazing Thailand เนี่ยก็ไม่ยากพอเราเข้าไปในเรื่องของการเปิดแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะครับให้เราดำเนินการเลือกนะโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งก็จะมีไอคอนหรือว่าเมนูให้เราเลือกเราก็เลือกนะครับประชาชนทั่วไปนะครับเสร็จแล้วครับดำเนินการกดลงทะเบียนนะอันนี้หากยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็อ่านเงื่อนไข แล้วก็กดยอมรับเพื่อดำเนินการต่อนะครับ สิ่งที่เขาจะแจ้งก็คือให้ท่านดำเนินการติดตั้งนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อแอปThaiID เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ วันนี้เราจะมาเสริมจุดนี้ว่าถ้าเราติดตั้งแล้ว แล้ววิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอปThaiID เนี่ยทำอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ดำเนินการกรอกข้อมูลส่วนตัวเนาะ แล้วก็ที่อยู่นะครับ แล้วก็กดถัดไปตามลำดับ ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็กดยืนยันข้อมูล สร้างบัญชีผู้ใช้งาน แล้วก็ยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับ รหัส โอ ที พี ตั้งพินนะนะครับ ยืนยันตัวตนผ่านแอปThaiID อันนี้แหละ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ แล้วก็กดยืนยันสิทธิ์ หากผ่านเงื่อนไขก็จะเข้าสู่หน้าแรกโครงการเพื่อเริ่มใช้งานเนาะ อันนี้คือแอปพลิเคชัน Amazing Thailand ก็มีกระบวนการขั้นตอนประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับ ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชันThaiID ทำอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวมานะครับ เสร็จแล้วเปิดแอปพลิเคชันเลือกลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการให้บริการ เสร็จแล้วเนี่ยเขาให้ทำการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ใบหน้าตามคำแนะนำในแอปนะนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกวิธีการว่าเออในเรื่องของการนะครับขยับซ้ายขวาถูกไหมครับ กดหน้าเงยหน้าทำอย่างไรก็ดูตามคำแนะนำนะครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ปรากฏในแอปพลิเคชัน ThaiID เขาให้ตั้งรหัสผ่านพินนะครับ ก็คือ หก หลักสำหรับการเข้าใช้งานนะ อันนี้ก็ดำเนินการจดไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้ยืนยันสิทธิ์ แล้วก็ระบบจะโชว์รูปบัตรประจำตัวประชาชนบนหน้าจอ ก็ถือว่าดำเนินการยืนยันสำเร็จนะนะครับ หรือสามารถลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ได้ ถ้ากรณีที่ เอ่อ เราอาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะครับ โดยนำโทรศัพท์มือถือและบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการได้นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่แจ้งกัน เพราะนั้นเนี่ยกระบวนการไม่ยากนะครับ ที่จะดำเนินการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันThaiID นะครับ สิทธิส่วนลดนะครับ ผมก็แน่นอนว่าจะเป็นส่วนลดค่าที่พักสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ที่พักหนึ่งคนเนี่ยนะครับก็จะได้ห้าสิทธิ์แบ่งเป็นสามสิทธิ์เมืองหลัก แล้วก็สองสิทธิ์เมืองรอง สูงสุดนะครับไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืน สูงสุดนะครับห้าห้องหรือว่าห้าคืน สามารถนะครับเที่ยวได้ทุกจังหวัดยกเว้นจังหวัดในนะครับทะเบียนบ้านของตนเองนะอ่าอันนี้ก็ถือว่าแจ้งกันนะครับ วันธรรมดาก็คือจันทร์ถึงศุกร์รัฐสนับสนุน ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พักแต่ว่าไม่เกิน สามพัน บาท ส่วนวันหยุดหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรัฐสนับสนุนในอัตราร้อยละสี่สิบของราคาสุทธิแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อเตียงต่อคืนนะครับ สิทธิที่สองครับรับส่วนลดค่าท่องเที่ยวค่าบริการอื่นๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเช็คอินเข้าที่พักนะจะต้องได้รับคูปองทันทีเป็นรายวันกรณีเข้าพักมากกว่าหนึ่งคืนผู้ใช้สิทธิ์ครับต้องทำการเช็คอินด้วยตนเองระหว่างวันที่เข้านะครับพักทุกวันตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีจนถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า น.นะครับผมเพื่อรับคูปองมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับคูปองสามารถใช้ได้ห่างจากที่พักไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะซึ่งจะหมดอายุภายในนะครับเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันที่ท่านเช็คเอาท์และไม่สามารถใช้ในจังหวัดตามทะเบียนบ้านได้นะครับ ระยะเวลาของโครงการครับก็ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมปีหกแปดเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดนะเกี่ยวกับนะวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ThaiID นำมาอัปเดตเพิ่มเติมกันเผื่อท่านไหนที่ยังดำเนินการเขาเรียกว่า ติดขัดนะเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนก็เป็นอีกนะครับส่วนหนึ่งสำคัญที่จะให้เราดำเนินการนะครับผมจองสิทธิ์โครงการนะครับลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งได้สำเร็จก็จะต้องดำเนินการผ่านแอป ThaiID ด้วยนะครับเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดครับที่นำมาอัปเดตแบ่งปันกันในวันนี้ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมีรายละเอียดข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมและสิทธิสวัสดิการอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกทุกท่านเราจะนำมาอัปเดตแบ่งปันให้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ